เอ้าไอ้คิตตี้จะไปจริงๆเหรอลูก เฮ้ยอันตรายนะ เอาไปแล้วนู่นโอ้โหระวังตัวด้วยนะลูกโอ้ไฟไหม้แรงแล้วอะแล้วคนขับไม่รู้เรื่องเลยเหรอเนี่ยลุงหยุดก่อนนะไฟไหม้หลังรถหมดแล้วนะ หยุดก่อนเอา คิตตี้วิ่งตัดหน้ารถอย่างนั้นเลยเหรอลูก เอา ลุงลงมาดูก่อนนะไฟไหม้หลังรถลุงแล้ว เอาตัวเลยเหรอหมามันจะบอกว่าไฟไหม้หลังรถลุงแล้ว ลงมาคิตตี้เร็วๆพยายามเข้าลูกเออลงมาลุง เห็นไหมนะโอ้ไหม้หมดแล้วนะหนีแล้ว เนี่ยเห็นไหมปะทุแล้วนะวิ่งแล้ว วิ่งลุง โอ้ ระเบิดเลย ไอ้คิตตี้ โอ้อยู่ไหนแล้วล่ะ อุ้ย รุน ตกใจหมดเลยอะ เก่งมากเลยลูกไอ้คิตตี้ ปลอดภัยแล้วลูกขับดีมากเลยอะ